สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดให้พวงมาลัยหม่ำเรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักตลกชื่อดังอย่างเพชรไทยวงคำเหลาหรือที่รู้จักกันในชื่อหม่ำจกมกที่โด่งดังของเมืองไทยโดยได้ร่วมกับคุณปัญญานิรันดร์กุลทางบริษัท Workpoint Entertainment ในฐานะพิธีกรรายการเกมโชว์ต่างๆของ Workpoint เช่นเวทีทองระเบิดเถิดเทิงเป็นต้นจนกลายเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นในทุกวันนี้ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นวินาทีประทับใจเลยก็ว่าได้เมื่อมดภรรยาของหม่ำจกมกนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมขณะถือพวงมาลัยก้มคุกเข่าล้างเท้าให้สามีหม่ำจกมกในเทศกาลวันสงกรานต์ที่ทำเป็นประจำทุกๆปีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ